สวัสดีครับท่านผู้ฟังพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านครับและก็ท่านผู้ชมด้วย รายการท้องถิ่นของเรา รวมกับ รายการลอรี่ข้าว กับพนกรวมกันสองรายการเลย ถ้าท่านฟังรายการท้องถิ่นของเราท่านก็จะได้ฟังเพลงลูกทุ่งด้วยแต่ถ้ารายการลอรี่ข้าวก็ข้าวอย่างเดียวหรือไม่ก็สัมผัสพิเศษก็ว่ากันไป พบกันทางคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับสวทภูเก็ตพบกันคุยกันนำข้าวคราว สิ่งที่เป็นสาระประโยชน์ความสุขความบันเทิงทางเสียงเพลงลูกทุ่งไทยที่ไพเราะ มานำเสนอให้กับทุกท่านได้รับทราบ ทุกท่านะทุกอาชีพทุกชนชั้นในท้องถิ่นแผ่นดินนี้แหละครับได้รับความบันเทิงโดยทั่วถึงกันด้วย อำนวยการผลิตรายการโดยพ่อโซ่พลเข็มการ ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ต โดยกระผมนุ่มรูปไม่งามนามสวยดอกเตอร์อำนวยคุ้มบ้านมาเป็นผู้ดำเนินรายการครับ <laughs> วันนี้อยู่กับน้องวรซี่ครับ ช่างควบคุมเทคนิคทางรายการเพื่อที่จะนำเสนอสิ่งที่เป็นสาระประโยชน์ให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับก็ อยู่กันสองคนเราก็วันนี้ ความเกินไหวในท้องถิ่นแผ่นดินของพี่น้องทุกๆท่านนะครับและแต่เช้าและหลายท่านก็คงจะได้ ฟังรายการผู้ว่ารายงานประชาชนกันไปแล้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตท่านณรงค์วุ่นซิ่วก็วันนี้พูดกัน การในประเด็นสำคัญสำคัญ หนึ่งในประเด็นนั้นก็คือเรื่องของ การที่จะต้องมีคลัสเตอร์จัดการกับคลัสเตอร์ใหม่ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นที่ตลาดนัด ไม่ว่าจะเป็นที่ตลาดสด หรือ กลุ่มอาชีพประมงแล้วก็แคมป์คนงาน ก็ได้ดำเนินการกันอย่างแบบ แบบเชิงรุกกันเลยนะครับก็เชิงรุกกันเลย ซึ่งวันนี้ก็ ตลาดสดบันซานก็ได้ เปิดให้รถ ผ่านแล้วเปิดให้ มีการเข้าไปทำความสะอาดเพื่อจะเตรียมเตรียมในเรื่องของการ ค้าขายของพี่น้องพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านด้วยตลาดดาวเท่ากัน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ เอ่อเป็นเรื่องที่ทำให้เห็นถึงการใช้มาตรการที่เชิงรุก ของทางจังหวัดเนี่ยเชิงรุกในแง่ของการว่า ตรวจพันกว่าคน พบผู้ติดเชื้อแค่สิบกว่ารายเท่านั้น นี่คือ สิ่งที่ ต้องบอกว่าเขาต้องก็เรียก clean and clear ตาม นโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตจริงๆ แต่สำหรับ พี่น้องผู้ใช้แรงงานไม่ว่าจะเป็นแรงงานต่างดาว ซึ่งก็มีหลายประเทศ แรงงานประมงบางอะไรบาง ก็ให้ความร่วมมือดี ก็นี่ผู้ที่ติดเชื้อจะต้องไปอยู่ในที่ที่เขาจะต้องควบคุม กักกัน ก็โรงพยาบาลแห่งที่สามก็คือเรือนจำ ลังเกานะครับเรือนจำลังเกาอยู่ที่ สามแยก ถนนสุทัศน์ตรงนั้นแหละครับ แล้วก็มันมีสถานที่ที่โอโถงกว้างขวาง ออกกำลังกายได้ก็ไม่ไม่กดดันไม่ทำให้เขาเครียดจนเกินไป เขาก็เต็มใจอยู่ก็ว่ากันไป แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ นายกสมาคมประมงจังหวัดภูเก็ตเนี่ยครับ เสนอ ให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ได้จ่ายมาตรการเขาเรียกว่า ปิดท่าเรือประมงทุกท่าเลยในช่วงเดือนห้า ช่วงเดือนง่ายนี่ก็คือจริงๆแล้วเรือเรือเรือที่เขาจะปลาปลาทูปลาอะไรเนี่ย ก็จะต้องต้องหยุดนะครับทีนี้มันจะมีปัญหาไปเกี่ยวกับเรื่องของ การจะจะได้ตรวจแรงงานประมง แรงงานต่างด้าวแรงงานประมงการใช้วิธีการการเสนอให้ปิดท่าเรือ สิบสี่วันแล้วก็ตรวจคัดกรองเชิงรุกกันเลย มันก็ เขาเสนอแต่ไม่ทราบว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้ดำเนินการอย่าง ข้อเสนอหรือไม่ก็ต้องติดตามได้กันต่อไปนะครับท่าน
ถั่วเหลืองเจ้าฟ้า ผลิตภัณฑ์ ภูมิปัญญาท้องถิ่นภูมิปัญญาชาวบ้านของชาวภูเก็ตมาเป็นเวลายาวนานกับถั่วเหลืองเจ้าฟ้า ที่มีคุณค่าทางอาหารสูงแต่ตอนนี้ผลิตเป็น พร้อมดื่มบรรจุขวดพร้อมดื่มไม่มีสารกันบูด เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพกับถั่วเหลืองเจ้าฟ้าบริหารงานโดยคุณนิตการกีรติจริจริยาโสพล หรือว่าที่ผูหรือว่าอดีซอทอผูนะครับ แล้วก็โรงเรียนอนุบาลกนกขวัญครับโรงเรียนอนุบาลซ่อนสร้างภาษาโรงเรียนอนุบาลที่ เสริมสร้างทักษะความคิดให้กับบุตรหลานทันตั้งแต่ระดับอนุบาลเพื่อเตรียมความพร้อมไปสู่ระดับประถมมัธยมกันต่อไป โรงเรียนนี้เขา นอกเหนือจากการสอน วิชาการให้ความคิดบ่มเพาะเป็นบ่าวรอบให้กับลูกหลานของท่านด้วยได้เดียวนะครับก็ยังเป็น โรงเรียนที่สอนวิชาความรับผิดชอบ ซึ่งแทบจะพูดได้ว่าไม่มีที่ไหนสอนครับ สุดยอดจริงๆแล้วก็ยังเปิดเป็นเนอร์เซอรี่ด้วยสำหรับท่านที่มีบุตรหลาน ที่เล็กกว่าระดับอนุบาลนะครับ บริหารงานโดยคุณกนกสิริประชุมพันธ์หรือว่า ครูพันธ์หรือว่าอดีตซอทอพันธ์นะครับ บีโซโลบาบีโซโลบา ร้านกาแฟของ คนท้องถิ่น ร้านกาแฟของลูกหลานชาวภูเก็ตกุนเตแท้ๆกาแฟเข้มข้นกาแฟระดับอินเตอร์แต่ราคาแบบชาวบ้านกับบีโซโลบาอยู่ที่ถนนรัศดาตรงข้ามกับโรงแรมท่าวอนเก่าวันนี้นึกถึงการดื่มกาแฟดื่มชานึกถึงบีโซโลบาไม่ผิดหวังครับ บริหารงานโดยคุณวรุณ
ท่านผู้ฟังกำลังอยู่ในช่วงของรายการท้องถิ่นของเราทางคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับสวทภูเก็ต แล้วก็พ่วงไปกับรายการ ลอรี่ข้าวนะครับของผมก็ได้สองช่องทางก็ว่ากันไปสามช่องทางช่องทางหนึ่งก็ฟังทางคลื่นหลักของท่านอีกช่องทางหนึ่งก็ฟังทางเพจ ไทยเรดิโอภูเก็ต แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือ เพจลอรี่ข้าวว่ากันไป <laughs> ทีนี้มีข้าวคราวแล้วครับมาว่ากันต่อข้าวคราว วันนี้นะครับวันนี้เป็น วันที่เขามีงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งที่สามสิบสี่แล้วนะครับพัฒนาเยาวชนภูมิภาคให้ก้าวไกล ด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม ซึ่งงานก็จัด สามวัน วันที่สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะครับที่ห้องประชุม เอส ที สามศูนย์สองอาคารแพทย์ภูมิพัฒน์คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต งานนี้ก็มีหลายขั้นตอนกับวันนี้เขาเปิดงาน วันแรกนะครับตั้งแต่เช้ามาแล้วก็มีพิธีถวายพานภูมิรัฐราชสักการะรัชกาลที่สี่ พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย มีการมีพิธีเปิดโครงการสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติครั้งที่สามสิบสี่ แล้วก็มีการมอบรางวัลเชิดชูเกียรตินะครับให้กับอาจารย์ผู้ได้รับตำแหน่งดำรงตำแหน่งทางวิชาการที่สูงขึ้น หลักสูตรที่ผ่านการประเมินคุณภาพศึกษาระดับคุณภาพดีมากแล้วก็ศิษย์เก่าดีเด่นคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแล้วก็ศิษย์ปัจจุบันผู้ทำคุณประโยชน์ นอกจากนี้ก็มีการบรรยายพิเศษครับใน ประเด็นภูเก็ต ดี เอช เอ นวัตกรรมสินค้าแห่งอนาคต โดย นายสัตวแพทย์ไม้สิทธิศักดิ์เหมือนสิ้นบริษัทภูเก็ต เปาอื้อฟาร์มจำกัดนะครับแล้วก็มีพิธีลงนามความร่วมมือ การจัดการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ระหว่าง คณะวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี กับโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ภูเก็ต ในพระราชูปถัมภ์นะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี แล้วก็มีการประกวดวาดภาพตามจินตนาการทางวิทยาศาสตร์ครับ ตั้งแต่ระดับประถมศึกษาตอนต้นตอนปลายเราก็ ประถมศึกษาตอนต้นประถมศึกษาตอนปลายแล้วก็มัธยมตอนมัธยมปลายนะครับ งานนี้น่าสนใจครับท่านที่ อยากจะดูจะชม สิ่งใหม่ๆความเปลี่ยนแปลง ทางนวัตกรรมที่ เป็นสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นในสังคมเนี่ยท่านสามารถไปในงานนี้ได้ยังมีอีกสองวันต่อเช้าต่อรือนะครับที่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ที่ห้องประชุม เอส ที สามศูนย์สอง อาคารแพทย์ภูมิพัฒน์นะครับคณะวิทยาศาสตร์และ เทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตก็เชิญครับเรื่องดีๆแบบนี้เราก็ต้องไปบ้างนะครับคลายเครียด แต่อย่าลืมใส่แมส <laughs> ฟังทุกท่านครับกับสิ่งหนึ่งที่เราทุกคนเนี่ย กำลังมีความกังวล มีความวิตกมีความตระหนกนะครับ คือมันจะมีข่าวอยู่เรื่อยๆผ่านก็มาทางโซเชียลบาง ข่าวจากคนนั้นคนนี้บาง เยอะแยะมากมายในแต่ละวันเนี่ย จะมีข่าวประเภทนี้มาก ข่าวที่ทำให้เราเนี่ยต้องถ้าคนใจไม่แข็ง คนใจไม่แข็ง คนที่ไม่ได้ตั้งสติ แต่ไปเชื่อข่าว แล้วก็ทำให้เราเนี่ยกังวล นะครับประสาทที่กิน แรงประสาทชาวบ้านนางงามยีบาเสียก่อนนะครับโควิดติดไม่ติดไม่รู้แต่ว่ายีบาเสียก่อน ก็เลย อยากจะบอกท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นข่าวไรก็แล้วแต่ โดยเฉพาะเรื่องสถิติ คนเจ็บคนตาย นี่เมื่อแหลกแต่เช้าเนี่ยเอาบอกว่าคนตายเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าจำนวนผู้ป่วย ผู้ติดเชื้อ กับผู้ที่ให้ป่วยกลับบ้านเนี่ย มันผู้ให้ป่วยกลับบ้านมากว่าผู้ติดเชื้อแล้วแต่ว่าไปมีข้อแม้ว่าคนตายมากขึ้นก็จะคิดสารพัดมากมายจะนั่งวิเคราะห์อยู่เครียด ก็เลยบอกว่าอย่าไปสนใจนะครับ คนที่เจ็บคนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า พอเขาตรวจพบกระบวนการด้านหน้า ตั้งแผนทางพยาบาลเนี่ย เขาจะมีวิธีการในการดูแลรักษาแล้วก็ให้คำแนะนำแล้วก็รวมไปถึงการกักกันพื้นที่ ให้กับคนเหล่านั้นด้วย ฉะนั้นเราที่ยังไม่ป่วยเนี่ยอย่าไปเอาความป่วยมาใส่ตัวให้มาก คือความเครียด เพราะถ้าเครียดมากๆเลยเดี๋ยวก็เจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาไม่ใช่โควิดแล้วครับเดี๋ยวก็เป็นกระเพาะมั่งอืมเป็นไมเกรนมั่ง เพื่อฐานที่ไม่ดีเป็นความดันโลหิตสูงอ๋อไปกันย่ำรวนเลยร่างกาย ไม่ต้องไปสนใจนะครับ เรื่องของตัวเล็กมันยี่มากกี่หน่อยปันปื้อปลื้อกับโควิดเนี่ยโยกอีรอกกับเราอีกยาวนานครับ แพทย์บางท่านบอกว่าสองปีนี้ตั้งไว้นะครับสองปีนี้ตั้งไว้เลย โควิด สิบเก้า เนี่ยไม่ใช่เฉพาะภูเก็ตนะครับไม่ถึงว่าทั่วทั้งประเทศ โควิด สิบเก้า จะอยู่กับเราอีกสองปีแล้วก็ทั่วทั้งโลกด้วย ใครคิดค้นประเทศไหนคิดค้นวัคซีน ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ชื่อนั้นชื่อนี้ก็แล้วแต่ตามสายพันธุ์กันไปสู้กันไป มันมีสายพันธุ์ไม่ขึ้นมาก็กิดวัคซีนขึ้นมาไหม แต่แรกนุกเข้มเดียว พอต่อมาก็สองเข้มนี่ก็สามเข้ม ไม่รู้ชิดถึงสิบเข้มไม้ก็ไม่รู้ <laughs> ก็นั้นอย่าไป อย่าไปกังวลอย่าไปยึดอยู่ที่ตัวเลขไม่นั้นเราเครียดนะครับ เอาเป็นว่า เราปฏิบัติตัว ตาม คณะแพทย์สบคที่เขานำเสนอมา มาตรการต่างๆในการนั้นใส่แมสมานี่อ่า ทิ้งระยะห่างคุยกับคนทิ้งระยะห่างอย่าเข้าแขกัน อย่าเดี๋ยวโดดกลุ่มกัน ทิ้งระยะห่างแล้วก็ล้างมือโดยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ อยู่บ้านไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปไหน แต่จำเป็นต้องออกไปก็ใส่แมส บางคนใส่ชิ้นเดียวไม่พอใส่สองชิ้นก็ดี หายใจออกนะครับ เราก็ขยันล้างมือโดยเจลแอลกอฮอล์กินของร้อน ทำตัวให้บายๆแม้นี่ว่างๆอยู่เก็บบางก็โทษมันเสียบางมันได้ให้ใจคลอง อันนั้นในส่วนของการใช้มาตรการ การป้องกัน ทีนี้อีกแนวทางหนึ่งกับในแนวทางของแพทย์แผนไทยก็เอามาประยุกต์ใช้ได้เหมือนกันครับ ใคร หัวข้าหัวคิง หัวหอม ลูกกรูด นะครับตอนนี้ก็จะต้มกันแล้วก็มาเดี๋ยวดมใกล้ๆกับดมดมอายของมันนั่นอืม ก็ว่าช่วยได้ ถ้าไม่ใช่เรื่องเสียหายพวกเราก็ทำแกงทำกับข้าวมาคนโบราณโบราณ ก็กระโยบแบบนี้ หรือไม่ก็ทำเอ่อ ต้มน้ำขิงกับน้ำไข่กินเสียบาง ก็ยังดี ในที่สุดก็คือไปถึงฝ่าทลายโจรแต่ว่านั้นแหละครับวันก่อนหมอตนแกให้สัมภาษณ์ทิ้งแล้วคุณธัญกรอารามเรืองพงษาแพทย์แผนไทยจากร้านแก้วสดเนี่ย แกบอกแล้วว่า กินฝ่าทลายโจรก็ไม่ปลื้อแต่ว่ามันต้องมีจังหวะการกินของมันระยะเวลาการกินของมันทางที่ดีคือต้องปรึกษาแพทย์แผนไทยเสียก่อน แพทย์แผนจีนก็ได้ หรือจะกินเป็นอาหารที่คอยภาษาภูเก็ตว่าป้อนะครับออกกับเพิ่มกำลังกายให้เนี่ย บักกุเตปะนี่ จกชอยปะนี่ นะครับว่ากันไป ซึ่งเราเนี่ย และอย่าเครียด ออกกำลังกายแกว่งแขนมั่งใต้ต้นไม้ที่กลางบ้านกลางไร หายใจลึกๆเช็คปอดแหล่มั่งแหล่มั่ง ตอนนี้บายใจว่าแล้วก็นั่งสมาธิ กำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก มันจะบายใจว่าไหมดีว่าเรามาเครียด โควิดติดไม่ติดไม่รู้แต่ว่าคุณบ้าได้ก่อนแล้วบัดนี้มันก็นักเหมือนกันนะครับท่านผู้ฟัง ท่านผู้ฟังก็ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของรายการท้องถิ่นของเราทางคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับสวทภูเก็ต แล้วก็อยู่กับรายการลอรี่ข้าว ก็อีก รายการนึงแต่ว่าพ่วงกันนะครับบางทีก็เอาจากรายการนี้ไปออกรายการลอรี่ข้าว ก็เพื่อให้เกิดช่องทางที่ สามารถนำข้าวนำสาระดีๆไปยังท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้มากขึ้นในหลายๆทางนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนั้น ก็มีข่าวคราว ข่าวคราวจากเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรครับ การช่วยเหลือของชมรมมุสลิมไบเกอร์คลับจังหวัดภูเก็ต อันนี้ประชาชนชาวภูเก็ตระดมทุนช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยชมรมมุสลิมไบเกอร์คลับจังหวัดภูเก็ต เป็นหนึ่งกลุ่มที่รวมตัวกันเพื่อช่วยเหลือสังคม โดยการบริจาคเงินสนับสนุน อาหารกล่องฮาลาลให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ผู้ป่วยติดเชื้อ และผู้เข้ารับการกักตัวในสถานที่ของรัฐกำหนด เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ ผู้ปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่และกับผู้ป่วยในให้หายจากโควิด สิบเก้า ด้วย คราวนี้ครับนายเดชาซาเล รองประธานชมรมมุสลิมไบเกอร์คลับจังหวัดภูเก็ต ได้เปิดเผยว่าชมรมมุสลิมไบเกอร์คลับจังหวัดภูเก็ตเนี้ย ก็เป็นการ รวมตัวกันของคนมุสลิมที่มีความชื่นชอบในการขับขี่รถบิ๊กไบค์ จึงมีการนัดรวมตัวกันทำประโยชน์เพื่อสังคม ในรูปแบบต่างๆทางการรวมตัวเงินหรือสิ่งของบริจาค ให้กับพี่น้องชาวมุสลิมที่ เป็นอยู่เป็นประจำนะครับ แล้วก็ในช่วงนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ย ก็มีพี่น้องมุสลิมที่ต้องเข้ารับการกักตัวใน แอล คิว ก็คือในในพื้นที่ที่ทาง ราชการกำหนด หรือเป็นผู้ป่วยที่ติดเชื้อ ที่ต้องเข้ารับการรักษาตัวยังโรงพยาบาลสนาม จังหวัดภูเก็ตทั้งสามแห่งนะครับ ทั้งนี้ครับการ สาบข้าว มีโครงการ นะครับจากการสาบข้าวเนี่ยก็มีโครงการมุสลิมภูเก็ตรวมใจต้านภัยโควิด ในการ จัดทำข้าวกลองฮาลาล ให้กับบุคคล บุคลากรทางการแพทย์ผู้ป่วยติดเชื้อและผู้เข้ารับการกักตัวในสถานที่ของรัฐกำหนด จึงได้รวบรวมเงินเป็นจำนวนเงิน สองหมื่นเจ็ดร้อย บาท มามอบให้กับอิหม่ามประจำมัสยิด อิสลาวุดดินที่เป็นผู้ร่วมในการดำเนินโครงการ โดยมีเป้าหมายในการดูแลทำอาหารกลองฮาลาล ให้กับพี่น้องมุสลิมในจังหวัดภูเก็ตและก็ได้มีการจัดชุดอุปโภคบริโภค นำมอบนะครับนำมอบ ให้กับพี่น้องชาวมุสลิมที่ได้รับการได้รับความเดือดร้อน จากการแพร่ระบาดของ โควิด สิบเก้า ในพื้นที่ด้วย อย่างไรก็ตามครับชมรมมุสลิมไบเกอร์คลับจังหวัดภูเก็ตก็เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลช่วยเหลือประชาชนชาวภูเก็ต พร้อมรวมส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวภูเก็ตและก็คนไทย ได้ข้ามผ่านวิกฤตครั้งนี้ให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับอ่าก็ว่ากันไปนั้นคุณเดชาซาเล ก็ขอบคุณมาก ก็ได้ประชาสัมพันธ์ข่าวเราก็ทำให้พี่น้องได้บายใจอย่างน้อยกับพี่น้องมุสลิมที่เจ็บป่วยหรือว่าที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ ก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของอาหารนะครับนี่ เอ่อเขาจะเตรียมของสนับสนุนนะครับ ชมรมมุสลิมไบเกอร์ครับก็ร่วมสนับสนุนแล้วก็เขาก็ทำเป็น ห้างกลองเป็นฮาลาลนะครับให้กับพี่น้องทุกท่านก็ได้บายใจกัน มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วกับท่านผู้ฟัง สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอก ท่านผู้ฟังทุกๆท่านแล้วครับ เราก็ต้องทำตัวอย่างไม่ประมาท อยู่อย่าง มีความหวังว่าอนาคตของเราเนี่ย ของมนุษย์ทุกคนในยุคนี้ยุคที่ โรคโควิด สิบเก้า มันระบาดหนักเหลือเกิน เราต้อง ได้รับชัยชนะพร้อมๆกัน โดยเฉพาะคนที่ติดเชื้อแล้ว อยู่ในระหว่างการกักตัว จะเป็นกักตัว ที่สถานที่ที่รัฐก็กำหนดหรือว่าเขาจะอนุญาตให้กักตัวที่บ้านก็ตามแต่ เมื่อรู้แล้วว่าติดเชื้อนี่ครับ อย่าเที่ยวไปเตร็ดเตร อย่าเที่ยวไปเว้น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  ซึ่ง มันเป็นการนำเชื้อไปให้กับคนอื่นและก็สังคม อีกทางหนึ่ง อย่าประมาทนะครับแล้วก็ต้องรับผิดชอบสังคมร่วมกันรับผิดชอบตัวท่านเอง รับผิดชอบคนในครอบครัว รับผิดชอบสังคมร่วมกัน ซึ่งเราเนี่ยครับมันมีคุณค่ามากที่สุด ถึงที่นี่ก็มันก็ทำให้การที่จะควบคุม การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยมันได้หยุดอยู่กับที่ คือให้ไม่ให้แน่นอนปัจจุบันก็ไม่ให้กับยุคนี้แต่ทำให้มันหยุดอยู่กับที่ให้ได้แล้วก็มันไม่เพิ่มความรุนแรงให้กับวิถีชีวิตของมนุษย์ เราก็ต้องช่วยกัน ก็ถึงบอกว่า ต้องช่วยกัน จับมือประสานใจฝ่าฟันวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ไปให้ได้ โดยการ ไม่เป็น ผู้ที่มีความประมาท ไม่ไปในที่ที่เขาห้าม ไม่ไปซ่องซุ่มไม่ไปมั่วซุ่ม เราก็ ไปไหนมาไหนจำเป็นต้องไปต้องใส่กาดต้องส่งต้องต้องกาดอย่าตบคือใส่แมสนะครับ ล้างมือโดยเจลทิ้งระยะห่างในการคุยกับคนกับใครก็แล้วแต่ตอนนี้ต้องถือกติว่าไม่ไว้ใจใครทั้งสิ้น ไม่ว่าตัวนี้เป็นพี่น้องหรือใครก็แล้วแต่ขออนุญาตช่วงนี้ไม่ไว้ใจกันก่อน คุยกันธรรมดาระยะห่าง แล้วสวมใส่แมสล้างมือบ่อยๆโดยเจลแอลกอฮอล์ เราก็สามารถผ่านพ้นมันไปได้นะครับเชื่อปะนั้น แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะกลับมา เริ่มจาก ดีน้อยๆค่อยๆดีพัฒนามาขึ้นมาขึ้นมาขึ้น รวมไปถึงบรรยากาศภูเก็ตในอดีตมันก็จะกลับขึ้นมาด้วยครับให้กำลังใจทุกๆท่านนะครับ อย่าประมาทการอย่าตก พบกันไหมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถั่วเหลืองเจ้าฟ้าเครื่องดื่ม จากภูมิปัญญาของชาวบ้านภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวภูเก็ตมาเป็นเวลายาวนาน ถั่วเหลืองเจ้าฟ้าเป็นเครื่องดื่มที่จะให้คุณค่าทางอาหารสูง มีคุณค่าต่อสุขภาพท่านแบบองค์รวมถั่วเหลืองเจ้าฟ้าท่านจะปรุงแบบดื่มแบบร้อนๆดื่มแบบเย็นๆหรือจะปั่นดื่มก็ได้ ถั่วเหลืองเจ้าฟ้ามีจำหน่ายทั่วไป ร้านค้าห้างหรือเป็นการออกบูธจากถั่วเหลืองเจ้าฟ้า นึกถึงเครื่องดื่มที่มีคุณภาพต่อร่างกายนึกถึงถั่วเหลืองเจ้าฟ้าครับภูมิปัญญาของชาวภูเก็ตเป็นเวลายาวนาน บริหารงานโดยคุณนิตการกีรติจริยาโสพลหรือว่า ที่ผูหรือว่าอดีตสทผูนะครับ โรงเรียนอนุบาลกนกวันโรงเรียนอนุบาลเปิดซ่อนสร้างภาษา และ สร้างเสริม คุณภาพทางความคิดให้กับบุตรหลานของท่าน อย่างเต็มที่เพื่อเข้าสู่ระดับปฐมวัยและระดับมัธยมต่อไปอย่างมีคุณค่าคุณภาพ และก็ยังเปิดเป็นเนอร์เซอรี่ด้วย โรงเรียนอนุบาลกนกควันเปิดซ่อนวิชาความรับผิดชอบให้กับบุตรหลานท่านด้วย บริหารงานโดยคุณกนกศิริประชุมพันธ์หรือว่าครูฟันหรือว่าอดีตสท
บีสโลบา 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 ร้านกาแฟเล็กๆแต่คุณภาพ ระดับใหญ่ๆ ของลูกหลานชาวภูเก็ตเด็กปุนเต กาแฟ อร่อย ราคาเป็นกันเอง สถานที่โอโถงนั่งสบาย วันนี้นึกถึงการดื่มกาแฟนึกถึงบีสโลบา ช่วยบอกต่อๆกันด้วยนะครับบีสโลบา อยู่ถนนรัชดาตรงข้ามโรงแรมถาวรเก่าครับ